พระคาถาเงินล้าน ตั้งนะโมสามจบ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโกนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระสาสาวิระอิติโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ บูชากล่าวจบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด